พามาชมรถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็น TOYOTA SOLUNA หยดน้ำปี 2002 ค่ะ โดยรวมสีรอบคันโอเคค่ะ ร่องรอยตามการใช้งาน สีรอบคันประมาณนี้เลยค่ะ รถภาษี 69 นะคะ ภาษีไม่ขาด มีประกันชั้น 3 เจ้าของดูแลดีมาก เดี๋ยวพาไปดูภายในค่ะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงได้ปกติเลยนะคะ เรือนไมล์ดิจิตอลจอ Android นี่นะคะ ภายในสวยสะอาดไม่มีแตกหักค่ะ เบาะหนังคู่หน้า คู่หลังไม่มีขาดนะคะ รถเป็นเกียร์ออโต้ นี่ค่ะ ภายในสวยค่ะ รถหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ เดี๋ยว ฟังเสียงเครื่องค่ะ สตาร์ท ทีเดียวติดเครื่องนิ่มๆเลยค่ะ คันนี้ได้ไปคุ้มๆเลยค่ะ เจ้าของดูแลดีมาก เกียร์เข้านิ่มๆ สนใจดูรถได้ที่สมุทรสาครค่ะ ขอบคุณค่ะ